ดีจังมีบริการปิ้งย่างให้ด้วยค่ะ ไปชมตลาดปลาจอมเทียนกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าวันใหม่นะคะ ตรงกันกับวันอาทิตย์ค่ะ เพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ สบายดีนะคะ วันนี้ก็อากาศดีค่ะ เหมือนฝนจะตกอยู่นะคะ ครึ้มมาค่ะ ก็แดดเริ่มเริ่มออกนิดๆหน่อยนะคะ แต่ก็ครึ้มยังครึ้มอยู่ค่ะ อากาศดีนะคะ เย็นๆค่ะ วันนี้ก็นำภาพบรรยากาศสวยๆตอนเช้าๆนะคะมาให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปตลาดปลาจอมเทียนนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ดอกหญ้านะคะ เอาบรรยากาศสวยๆช่วงเช้าๆนะคะ มาสวัสดีเพื่อนๆค่ะ ทักทายตอนเช้าค่ะ เป็นไงบ้างคะ สบายดีกันนะคะ วันนี้เราจะไปตลาดปลาจอมเทียนนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณเขตจอมเทียนนะคะ ทางไปร้านลุงไสวนะคะ ตรงสี่แยกค่ะ อากาศช่วงเช้าดีนะคะ แล้วก็ผู้คนไม่มากค่ะ วันนี้หญิงก็มาเดินออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวตอนกลับก็จะมาซื้อของด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ บรรยากาศชายหาดจอมเทียนนะคะ ช่วงเช้าจะอากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ ปีใหม่แล้วใกล้ๆจะถึงปีใหม่เดี๋ยวก็ได้รับโบนัสนะคะ ช่วงนี้ค่ะได้รับโบนัสแล้วบ้างคะ นะ ก็เดี๋ยวจะพาญาตินะคะ มาเที่ยวพัทยา ตอนนี้เขามีโครงการคนละครึ่งกับรัฐบาลนะคะ เพื่อนๆ ก็หนึ่งสิทธิ์ก็สามารถจองได้ถึงห้าห้องเลยนะคะ นะ เพื่อนๆก็ลองศึกษาดูนะคะ นะ ในแอปกระเป๋าตังค์นะคะ เพื่อนๆลองลองดูค่ะ นะคะ เข้าไปศึกษาดูนะคะ นี่บรรยากาศช่วงเช้านะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณเขตจอมเทียนค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ไทยเที่ยวไทยนะคะ เราก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศเรานะคะ อันนี้บริเวณหาดจอมเทียน สวยงามค่ะ หญิงชอบเดินนะคะ ชอบเดินออกกำลังกายช่วงเช้าๆค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่ อยู่ในโรงแรมนะคะ หญิงชอบมานั่งตรงนี้เหมือนกันค่ะ ช่วงกลางคืนนะคะ ก็เป็นบรรยากาศสวยๆนะคะ อันนี้ก็คือเลยสี่แยกตรงไปนั่นแหละค่ะ ก็คือตลาดปลานะคะ เดี๋ยวเราเลยสี่แยกตรงนี้ไปหน่อย ลืมชื่อนะคะว่าสี่แยกอะไร ค่ะ อันนี้ก็ผักบุ้งทะเลค่ะ ผักบุ้งทะเลนี่ก็มีประโยชน์นะคะ เวลาแมงกระพรุนโดนเราเนี่ยนะคะ ก็ใช้แก้พิษได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ก่อนใช้ก็ลองศึกษาดูนะคะ ก็คือเอาไปถูๆค่ะ ถูๆตรงบริเวณที่เราโดนนะคะ ตรงนี้ค่ะเลยไปก็จะเป็นตลาดปลานะคะ จำได้แล้วค่ะ ชื่ออ่าสามแยกชัยพฤกษ์นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ค่ะ ตรงไปนั่นก็ร้านลุงสวัยนะคะ บรรยากาศคลายเครียดนะคะ สำหรับคนที่ชอบทะเลชอบธรรมชาตินะคะ ก็แนะนำมาหาดจอมเทียนนะคะ ช่วงเช้าๆค่ะ ก็ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ทำให้สมองปลอดโปร่งค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้กับวันใหม่ค่ะ ขอให้ผ่านเรื่องร้ายๆไปนะคะ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบแดดมากนะคะ วันนี้ก็กำลังโอเคนะคะ ช่วงเช้า แต่ช่วงสายๆก็แดดร้อนปกติค่ะ นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกเช้านะคะเพื่อนๆ อากาศดีมากๆ สำหรับคนที่ชอบตกปลาก็สามารถออกมาตกปลาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราสะดวกซื้อก็ซื้อค่ะ ถึงแล้วค่ะตลาดปลาค่ะ อันนี้ก็ ชาวประมงนะคะ ชาวบ้านเขาก็ออกเรือประมงนะคะ เขาก็มาขายสดๆเลยค่ะ แกะแล้วก็ขายนะคะ ปูก็กิโลละสามร้อยถึงสี่ร้อยนะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็มีบริการนึ่งย่างให้ด้วยนะ ก็ห้าสิบบาทค่ะ สำหรับทำการนึ่งนะคะ หรือย่างค่ะ บรรยากาศนะคะ ชาวประมงก็แกะ นะคะ จากอวนแล้วก็ขายให้นักท่องเที่ยวนะคะ ขายให้อ่าคนที่มาซื้อนะคะ สดๆเลยค่ะ เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะคะ เขาก็แกะแล้วก็ขายตรงนั้นเลยค่ะ กิโลละสามร้อยนะคะ ถึงสี่ร้อยบาทค่ะ ก็ไม่แพงนะคะ เพราะว่าสดๆใหม่ๆนะคะ แล้วก็ไม่มีสารอะไรทั้งนั้นค่ะ เพราะว่ามาจากทะเลโดยตรงนะคะ ลงจากเรือแล้วก็ขายเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะบรรยากาศนะคะ เนี่ยก็คือปลาเก๋านะคะ ตัวหนึ่งก็ประมาณ สามถึงห้า กิโลค่ะเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้ก็ประมาณ เก้าร้อย บาทค่ะ ตัวใหญ่มากๆค่ะ เนี่ยนะคะ ส่วนมากก็ คนที่เปิดร้านอาหารนะคะ ก็จะมาซื้อนะคะ บุคคลทั่วไปมาซื้อก็มีค่ะ มีปลาหลากหลายนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูกันค่ะ ก็จะมีปลาหวาน มีหอยหวานนะคะ มีกุ้ง มีปูนะคะ แล้วก็ มีหลากหลายค่ะเพื่อนๆ ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วแต่เราชอบนะคะ มีหลายไซส์หลายขนาดค่ะ
ปลาไหมคะหนู ปลาหวานจ้ะ เป็นปลากุเลน บอกจะรู้จักไหม ไม่ใช่ มันเป็นปลา
แวะซื้อกาแฟเย็นโบราณค่ะ แก้วละ ยี่สิบ บาทนะคะ ถ้าเป็นไข่ลวกนะคะ ไข่ลวกก็ สองฟอง สิบห้า บาทนะคะ เพื่อนๆ สำหรับอาหารเช้านะคะ มีกาแฟร้อน มีทุกอย่างนะคะ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาทค่ะ ปลาอันนี้ก็เป็นปลาช่อนทะเลนะคะ ตัวนี้ก็ เก้าร้อย บาทค่ะ ปลาช่อนทะเลนะคะ ตัวใหญ่มากๆค่ะ ตัวนี้น่าจะประมาณเลย สิบ กิโลนะคะ เพื่อนๆราคา เก้าร้อย บาทค่ะ สำหรับคนที่ชอบกินปลาตัวใหญ่ๆนะคะ แต่หญิงกลัวค่ะ บรรยากาศนะคะ ให้เพื่อนๆชมค่ะ บริเวณจอมเทียนเนี่ยก็จะมีตลาดปลาสองที่นะคะ ตรงแยกชัยพฤกษ์แล้วก็เลยไปเกือบถึงร้านลุงสวัยก็จะมีอีกตลาดที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ตลาดปลาเลยมานิดเดียวค่ะ อันนี้ก็จะมีปลาขายมากมายนะคะ ถุงละห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ก็กิโล อ่า กิโลหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ก็เขาจะทำให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็อร่อยมากๆค่ะ เอาไปทำปลาแดดเดียวนะคะ หรือไปทำแกงส้มก็ได้ค่ะ อันนี้เรียกว่าปลาหางแดงนะคะ อร่อยมากๆค่ะ มันมีชื่อนะคะ แต่หญิงชอบเรียกว่าปลาหางแดงค่ะ
ต้องไปทำ กินของสด น้ำยา
กุ้งตัวใหญ่มากๆค่ะเพื่อนๆ ตัวหนึ่งสามนิ้วสี่นิ้วนะคะ ก็ตัวใหญ่จริงๆค่ะ อันนี้ก็จะมีปลาทูสดขายนะคะ ปลาทูสดก็กิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ มันจะมีหนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบนะคะ แล้วแต่ไซส์ค่ะ ก็สดๆนะคะ ไม่ใช่ในตลาดนะคะ อันนี้คือลงจากเรือเลยค่ะ ไม่มีสารเคมีนะคะเพื่อนๆ สามารถมาซื้อได้เลยค่ะ ก็มีบริการนึ่งย่างนะคะ เนี่ยค่ะให้ดูบรรยากาศนะคะ สำหรับคนที่ต้องการให้เขานึ่งให้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีตรงอวนเลยนะคะ เขาจะทำ อ่า เป็นที่นึ่งนะคะ ที่ย่างให้ แล้วก็ ห้าสิบบาทนะคะ ค่าบริการไม่แพงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มีบริการนึ่งย่างให้ด้วยนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ สำหรับค่าบริการค่ะ แล้วก็เขาจะมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะคะ ถุงละห้าสิบบาท ถุงละยี่สิบบาท ถุงละหนึ่งร้อยบาท แล้วแต่เราเลือกค่ะ นี่ก็เป็นหอยนะคะ รสชาติหวานๆค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ หญิงก็ซื้อปลานะคะ เอาไปทำปลาแดดเดียวค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ <laughs>